เดี๋ยวจะมาสอนวิธีตัดฟันอ้นแบบง่ายๆนะครับ อ่าเราจะสังเกตดูนะครับว่าอ้นมันฟันยาวมันจะเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับนี่ครับ เวลาเขากินไผ่เขาจะกัดได้หน่อยเดียวนะครับ เนี่ยครับ ขี้เขาก็จะเป็นสีดำๆนะครับ ถ้าฟันเขายาวนะครับ เนี่ยครับ ฟันเขาไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ดูขี้เขาครับ ขี้เขาจะดำๆนะครับ ถ้าเขากินไผ่ไม่ได้ เนี่ยครับ ฟันเขาครับ ฟันล่างเขาจะไม่คมนะครับ ฟันบนครับ ดูฟันบนนี่ครับ เราต้องตัดออกนะครับ เวลาเราตัดอะไม่ต้องกลัวน้องเจ็บนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ ถ้าเราไม่ตัดให้เขาอะเขาก็จะไม่สมบูรณ์ จะผอมลงเรื่อยๆ ผอมลงเรื่อยๆครับ แล้วจะทำให้น้องตายได้ครับ เราต้องตัดนะครับ ตัดเราตัดคนเดียวนะครับ ให้มันเกาะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ครีมก็ครีมตัดลวดธรรมดาครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะครับ เราจะตัดให้สั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัดให้ถึงประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อให้น้องจะได้กินไม้ไผ่ได้ครับ พอตัดเสร็จแล้วอ่ะ อ่า ฟันล่างเขาอ่ะ เดี๋ยวเขาจะฝนกับฟันบนให้เข้าที่เองนะครับ ดูนะครับ ตัดง่ายๆครับนี่ครับ เนี่ยครับ ตัดแล้วข้างนึงครับ นี่ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ ตัดให้สั้นเลยครับ เนี่ยครับ เวลาตัดอย่างงัดนะครับ กดเฉยๆนะครับ กดลงไปเฉยๆครับ เดี๋ยวฟันเนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวฟันเนี่ยเขาก็จะหายครับ เขาก็จะฟันล่างเขาก็จะขูด เดี๋ยวทีนี้เขาก็จะกัดไม้ไผ่ได้นะครับ เนี่ยครับ ตัดแล้วก็ไม่มีเลือดนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนรักอ้นครับ